วิธีการสั่งหัวใจคนครับคุณจะต้องทำให้สมองของอีกฝ่ายมองว่าเราคืออันหนึ่งอันเดียวกันคือพูดงี้คุณจะสั่งหัวใจใครได้ก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายมองว่าคุณ กับเขาคืออันหนึ่งอันเดียวกันไม่ใช่มีการแยกนะการแยกกันเลยครับคู่รักที่พลาดคือพ่อของคุณกับพ่อของฉันแม่ของคุณแม่ของฉันหรือญาติคุณญาติฉันเงินคุณเงินฉันกระเป๋าคุณกระเป๋าฉันนะของเธอของฉันไม่ใช่นะครับ เวลาที่เราจะสั่งใจใครได้เนี่ยมันต้องมีการตีกรอบความคิดของเขามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แหละโดยวิธีการคือให้ใช้คำว่าเราครับแฝงลงไปในบทสนทนาให้ทียิบเลยครับเวลาใช้คำว่าเราอีกฝ่ายจะเกิดความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับพออีกฝ่ายไม่แบ่งแยกเนี่ยมันจะรู้สึกว่า เวลามันรักตัวเองมันก็จะรักเราด้วยเวลาที่มันจะทำอะไรก็ตามแต่ในชีวิตของมันมันจะนึกถึงเราเป็นเป็นลำดับแรกด้วยคือการใช้คำว่าเราในบทสนทนาเทคนิคที่สองกันเลยครับกระตุ้นความสนใจครับด้วยความลึกลับครับจำไว้นะครับคุณจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยสนใจคุณคิดถึงคุณหรือในหัวของเขาวนเวียนแต่เรื่องของคุณตลอดเวลาเพราะคุณไม่ได้บอกถึงเรื่องราวของตนเองทั้งหมด แต่ในทางกลับกันครับคุณกลับมีบทสนทนาดังต่อไปนี้ครับเช่นไม่รู้ใครอ่ะอยู่ๆก็เดินมาขอเบอร์ฉันอ่ะบ้าจริงๆเชียนะครับนะแต่ฉันก็ไม่ได้ให้หรอกนะแต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ต้องเจอกันอีกเพราะอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน ดูลึกลับไหม เราไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนเจ้าชู้แต่เราบอกว่ามีคนอื่นด้วยนะ ที่มาขอเบอร์เราหรือครับคนนั้นเนี่ยเขาแอดเพื่อนมานะครับไม่รู้จะรับดีหรือเปล่า นะครับเพราะเดี๋ยวก็ต้องเจอในที่ทำงานด้วยนะแล้วเขาดูเหมือนกับว่าชอบฉันมากๆเลยแต่ว่าฉันก็ไม่ได้ชอบอะไรเขานะ คุณต้องมีบทสนทนาลักษณะนี้ครับการกระตุ้นความสนใจของอีกฝ่ายได้ดีที่สุดคือการทำให้ตัวเอง ประหนึ่งว่ามีคนสนใจเราจำนวนเยอะๆโดยที่ไม่ได้แสดงออกว่าฉันเป็นคนเจ้าชู้แต่แสดงออกว่ามีคนอื่นด้วยนะที่ต้องการฉัน มันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่า คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้น เทคนิคที่สามครับสร้างความรู้สึกไม่มั่นคงให้กับอีกฝ่ายครับด้วยการทำอะไรครับดองแชทครับ ตอบแชทครับบวกกับโพสต์รูปสวยๆครับไม่รับสายครับแต่โพสต์รูปสวยครับไม่ตอบแชทครับแต่โพสต์รูปกลุ่มเพื่อนครับการสร้างความรู้สึกลักษณะนี้มันทำให้อีกฝ่ายเฟซว่าเอ๊ะ ดองแชท แต่มันเพิ่งโพสต์รูปภาพเมื่อสักครู่นะทำไมถึงไม่ตอบ หรือไม่รับสายนะ แต่เพิ่งโพสต์ภาพรูปโซเชียลมีเดียเมื่อสักครู่นะ ทำไม ถึงไม่รับสาย ขั้นตอนนี้มันจะกระตุ้นให้อีกฝ่ายหัวเสียนิดหน่อย แต่อีกฝ่ายจะมองว่าคุณดูมีค่ามากขึ้น ถ้ารูปภาพที่คุณโชว์ลงไป เป็นรูปภาพที่มันดูดีครับ มันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกหึงหวงคุณ คุณแทบที่จะไม่เชื่อว่าบางครั้งการที่คุณละเลยความสนใจอีกฝ่าย มันกลับทำให้อีกฝ่ายมันวิ่งไล่ตามคุณ แต่หลายๆ ครั้งที่คุณพยายามโฟกัสอีกฝ่ายให้เวลากับอีกฝ่ายอย่างเต็มที่ มันกลับมองคุณไร้ค่าเหมือนกับขอทานความรัก มันจะมี สิบห้า ประโยคครับทำให้คนเนี่ยอินกับคุณครับ คนมันไม่อินมันไม่สนใจ มันต้องอินก่อนครับ แล้วมันจะสนใจ ใครอยากได้นะครับ แชร์หนึ่งครั้งครับ แล้วพิมพ์รหัสครูคมอุ่นใจครับ แล้วคุณเชื่อไหมครับ ถ้าคุณสั่งใจคนได้ มือที่สามมันก็แค่ขี้ผงครับ แต่ถ้าคุณสั่งใจไม่ได้ คุณนั่นแหละจะกลายเป็นขี้ฝุ่นขี้ผงที่มือที่สามมันสะบัดเอาครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อน โทรไปก่อน วิ่งไล่ตามตลอดเวลา หรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า หรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่า แต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียว ครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืด เป็นสาย dark นะครับ เป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะ หรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะ เพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่า มีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆ เพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมด คุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ ท่านนะครับ โดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับ สมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับ โดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง เช่น วิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับ คนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับ เมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับ หรือการควบคุมแฟนอีโก้ พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับ พวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวา คาสโนวี ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอด at love underscore ตองเก้านะครับ หรือ แอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ